สวัสดีครับเพื่อนๆ พบเจอกันอีกครั้งนะครับ กับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดก สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ มากันที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ มีของกินของอร่อยเด่นดังเยอะแยะมากมายนะครับ แต่สำหรับในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาทานบุฟเฟ่ต์มื้อเช้ามื้อกลางวันในราคาเพียง 60 บาท เมนูอาหารนะครับ บอกเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่น้อยหน้าบุฟเฟ่ราคาแพงเลยนะครับ มีให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวกระเพาะปลา ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำพริก ผักแก้ม ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ขนมจีน ข้าวมันไก่โอ้โหและอร่อยทุกๆอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลิ้มชิมรสกันนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านฉลุยนะครับบุฟเฟ่60 บาทนะครับเพื่อนๆมาถึงนะครับ เราก็ชำระเงินหน้าเคาน์เตอร์นะครับ60 บาทเราก็จะได้จานมา2ใบนะครับเพื่อนๆจานหนึ่งเราก็ไปใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่แกงใส่อะไรต่างๆได้เลยนะครับส่วนอีกจานหนึ่งก็มาตักข้าวนะครับ ตัก ของทานเล่นก็ได้นะครับ ของเคี้ยวกรุบกรอบมีทั้งเกี๊ยวทอด ทอดมันของอร่อยเยอะมากนะครับ ก็จะมีหมูยอทอดนะครับ นี่ทอดมันทอดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็หมูยอชิ้นใหญ่นะครับ อันนี้เป็นยอไก่นะครับเพื่อนๆมีทั้งยอไก่ยอหมูเลย มีหอยจ้ออีกต่างหาก ก็ลองชิมอย่างละ2ชิ้น3ชิ้นก่อนนะครับเพื่อนๆ อีกเยอะนะครับ เกี๊ยวทอด เกี๊ยวกรอบ ไก่ทอดของสแน็คนะครับ มี เยอะมาก มีหลายเมนูมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ลูกชิ้นลวก ไก่ตุ๋น เพียบ แล้วเราก็มาต่อกันที่ตัวข้าวมันไก่นะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมมานะครับ ก็ประมาณบ่าย 2กว่านะครับ ของก็เริ่มร่อยหรอแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมาทานนะครับ ให้มาตอนเช้าๆนะครับ ของจะเยอะมากๆและสดๆใหม่ๆ ขายกันตั้งแต่8โมงเช้านะครับเพื่อนๆ จนถึงบ่าย3โมงของทุกๆวันนะครับ มีให้ท่านได้ทาน2มื้อเลยนะครับ และ มีทั้งส้มตำไทย ส้มตำปู ส้มตำปลาร้า ยำ วุ้นเส้น ยำวุ้นกรอบ โอ้โห ของกินเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ และที่เด็ดเลยนะครับ มีเส้นผัดมาม่านะครับ แล้วก็ผัดเส้นเล็ก ผัดไข่ มีเบิ้ลนะครับ ตัวข้าวมันไก่อร่อยมากๆ ทั้งรสชาติของข้าวนะครับ และก็ตัวไก่นะครับ และทีเด็ดเลยนะครับ มีพริกขี้หนูซอยให้ราดได้ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ถูกใจจริงๆเลยนะครับ แค่ทานข้าวมันไก่อย่างเดียวก็คุ้มแล้วนะครับ 60 บาท ตักกี่รอบก็ได้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเดิน 10 รอบนั่งกันทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็น ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดรอบในการตักนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆ ตักทีละน้อยๆนะครับ จะได้ ทานได้หลายๆอย่างนะครับ จะได้ชิมได้หลายๆอย่าง เพื่อนๆขยันเดินแค่นั้นเองนะครับ นี่อันนี้เป็นกระเพาะปลานะครับและอันนี้แกงหน่อไม้ แกงเขียวหวาน ทานกับขนมจีนนะครับ มีผักแก้มให้เป็นหลายอย่างเลย มาม่าผัดนะครับ ก็จะเป็นรสชาติมาม่าผัดขี้เมานะครับ แล้วก็เส้นเล็กผัดไข่ นี่ครับน่าทานไหมครับข้าวมันไก่ มีเบิ้ลนะครับข้าวมันไก่อร่อยมากๆนะครับ ทั้งไก่นะครับ ต้มได้ฉ่ำๆหนังหนึบๆเลยนะครับ ไก่นะครับ พอใกล้หมดเขาจะไปต้มมาใหม่นะครับเพื่อนๆไม่ได้ต้มแบบ ทิ้งจนมันแห้งมันเหี่ยว อันนี้ต้มกันฉ่ำๆเลยอร่อยมากๆเลยนะครับ สำหรับลูกค้าร้านนี้นะครับ ก็แน่นกันตั้งแต่ 10 โมงเช้านะครับ จนถึงบ่าย 2นะครับ ช่วงนี้ที่ผมมาทานเนี่ยเกือบจะบ่าย 3เกือบจะปิดร้านนะครับ คนก็ยังแน่นอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ อร่อยทุกเมนูนะครับรับประกันสำหรับร้านนี้นะครับ ทั้งถูกทั้งอร่อย ยิ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับเพื่อนๆเมนูอาหารจะยิ่งเยอะ และคนจะแน่นมากๆตั้งแต่ 8 โมงเช้าเลยนะครับ จนถึงบ่าย 3 60 บาทเองนะครับเพื่อนๆ อิ่ม ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาได้เอากำไรจากตรงไหนนะครับ 60 บาท น้ำนะครับก็จะมีน้ำดื่มน้ำเปล่านะครับ บริการฟรีนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่จะ ซื้อน้ำอัดลมอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคูปองมาให้นะครับ ก็ 10 บาททุกเมนูเหมือนกันนะครับ อย่างถูกโคตรคุ้มอะครับเพื่อนๆดูข้าวมันไก่นะครับ และข้าวนะครับ เรียงเม็ดสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไก่หนังเด้งๆเนื้อนุ่มหอมๆแบบนี้เลยครับ โปะพริกสด ขิงซอย ราดด้วยน้ำจิ้มเด็ดๆ อร่อยทุกเมนูเลยนะครับเพื่อนๆแล้วกันเนี่ยครับ ผมเอา ตัวไก่ตุ๋นโปะมาอีกหนึ่งน่อง โอ้โหไก่ตุ๋นก็นุ่มเปื่อยหอมเลยนะครับกลิ่นเครื่องเทศเข้าเนื้อ อย่างเด็ด ข้าวมันไก่นี่เบิ้ลไป2เลยนะครับเพื่อนๆโคตรคุ้มกินข้าวมันไก่ อย่างเดียวก็คุ้มแล้วครับเพื่อนๆ60 บาท อิ่มคุ้มจบ ขนมหวานก็มีนะครับ จะเป็นลอดช่อง เป็นอะไรน้ำกะทิครับเพื่อนๆบริการนะครับ หรือเพื่อนๆจะต้องการทานไอติมเย็นๆฉ่ำๆนะครับ ก็มีไอติมบริการนะครับ แต่ไอติมนะครับ จ่ายต่างหากนะครับ ถ้วยหนึ่งก็เริ่มตั้งแต่ 25 บาทนะครับ ตักได้ฟรีตักไม่อั้นกันตามอัธยาศัยเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
เอาบะหมี่ก้อนเดียวพี่
ก๋วยเตี๋ยวปลาก็มีนะครับเพื่อนๆ
เอาผักบุ้งก็ได้ครับ
ลูกชิ้นนะครับ ก็ถ้าจะเอาทุกอย่างนะครับ ทางร้านก็ยินดีนะครับ ใส่มาให้แบบนี้เลยไม่ยั้งเลย ทั้งฮือกล้วย หมูสับ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลา ไม่มีอะไรจะคุ้มไปกว่านี้แล้วนะครับเพื่อนๆ ขายเหมือนแจกฟรีนะครับเพื่อนๆ
อุ้ย
60 บาทคุ้มมากๆร้านนี้นะครับก็จะอยู่ในเครือของ
ขอบคุณครับ
อิ่มปลาเผานะครับ อิ่มปลาเผาเนี่ยเขาก็ดังเรื่องปลาช่อนเผานะครับหอมๆนะครับ ก็จะมีเครื่องเคียงน้ำจิ้มเขาก็เด็ดนะครับ อิ่มปลาเผา น้ำจิ้มก็จะมี2แบบนะครับ เป็นน้ำ จิ้มซีฟู้ดนะครับ ก็ น้ำจิ้มพริกเผาสูตรเด็ดของทางร้านเลยนะครับ อร่อยมากๆ กินแก้มกับตัวมะเขือเผายิ่งเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านอิ่มปลาเผานะครับ เมนูอาหารก็มีอร่อยๆอีกหลายอย่างนะครับเพื่อนๆชามนี้นะครับก็สั่งมาเป็นตัวบะหมี่รวมมิตรนะครับเพื่อนๆลูกชิ้น ใส่มาให้อย่างสะใจเลยนะครับ ผมต้องบอกว่าพอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมทานไม่ได้หลายอย่าง น้ำซุปโคตรดีครับเพื่อนๆน้ำซุปนะครับมีความหอมหวาน กลิ่นเครื่องเทศสามเกลอนะครับหอมๆเลยสูตรโบราณขนาดแท้เลยนะครับ และน้ำซุปมีความหอมหวานของตัวซุปกระดูกหมูนะครับ เวลาทานเนี่ยรู้เลยนะครับ ว่าเป็นหวานจากซุปกระดูกหมูนะครับเพื่อนๆมันจะหวานละมุน มันจะไม่หวานโดดนะครับ มันจะหวานกลมกล่อมอร่อยมากๆและน้ำซุปถ้าต้มถึงนะครับกลิ่นมันจะมีความหอมของตัวซุปกระดูกหมูนะครับเพื่อนๆเอาง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวข้างนอกนะครับชามนึงเดี๋ยวนี้นะครับ หาถูกๆไม่ได้แล้วนะครับ ต่ำกว่า50 บาทเดี๋ยวนี้ก็50 บาท60 บาทกันหมดแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วดูเนี่ยครับบะหมี่นะครับเพื่อนๆอยากจะทาน3ก้อน4ก้อนบอกเขาลวกให้ได้เลย ใจดีมากๆเอากี่ก้อนก็ได้แต่ผมขอก้อนเดียวพอนะครับเพราะผมทานมาหลายอย่างแล้ว ผักนะครับจะเอาอะไรบอกได้เลยนะครับ มีผักบุ้งนะครับ ผักคะน้าแล้วก็ตัวผักถั่วงอกนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะบอกทางร้านได้เลยใจดีมากๆทำให้ตามสั่งเลยนะครับเพื่อนๆทานแค่ก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่เนี่ยก็จะเป็นร้อยแล้วครับ ถ้าทานข้างนอกนี่60 บาท ควักเงินลงมาจากรถ60 บาทจ่ายไปจบอิ่มครบจบใน60 บาทเท่านั้น โคตรจะคุ้มเลยนะครับเพื่อนๆและทุกอย่างนะครับ พูดจริงๆจากใจเลยนะครับทุกอย่างนะครับเมนูทุกอย่างอร่อยมากๆและมีความตั้งใจในการทำนะครับเริ่มตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย น้ำซุปดีแบบนี้นะครับหอมอร่อย รสชาติน้ำซุปเนี่ยละมุนมากๆมีความหอมหวานของซุปกระดูกหมู โคตรเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆมาต่ออีกหนึ่งอย่างนะครับมาลุยกันต่อยาวๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับบุฟเฟ่60 บาทฉลุยจริงๆครับเพื่อนๆดูครับ ขนมจีนน้ำยาเข้มข้นขนาดนี้ ไม่ต้องไปหาซื้อ โปะไปด้วยตัวทอดมัน หมูยอ เกี๊ยวกรอบจะเอาอะไรอ่ะครับเพื่อนๆผักก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่สำหรับผมวันนี้นะครับไม่ไหวจริงๆแล้วนะครับ เริ่มตึงๆนะครับสำหรับขนมจีน2จับนะครับ ขนมจีนนะครับเด้งๆเส้นหนึบๆและน้ำยานะครับเข้มข้นมากๆเนื้อปลาเน้นๆเลยนะครับเพื่อนๆทานคู่กับทอดมัน แค่จานนี้นะครับไปซื้อข้างนอกนะครับขนมจีนน้ำยาแบบนี้นะครับขั้นต่ำนะครับก็30 บาทแล้วนะครับเพื่อนๆและ ราดมาด้วยตัวทอดมันอีกหมูยอทอดอีกโอ้โหไม่ต่ำกว่า50 บาทแน่นอนนะครับสำหรับจานนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ไหนจะ ตัวข้าวมันไก่2จาน ตีไป100ก๋วยเตี๋ยวอีก1นะครับตีไป60 160แล้วนะครับเพื่อนๆแล้วมาจบด้วยขนมจีน200กว่าบาทแล้วนะครับถ้าทานข้างนอกเนี่ยแต่สำหรับเข้ามาทานกับฉลุย บุฟเฟ่อาหารนานาชนิด60 บาทโคตรคุ้ม สำหรับเพื่อนๆที่จะเดินทางมาทานร้านฉลุยบุฟเฟ่60 บาทนะครับร้านจะอยู่ในซอยวัดศรีประวัตินะครับเพื่อนๆขับเข้ามาตามทางเรื่อยๆเลยนะครับผ่านหลังการประปานะครับเพื่อนๆเจอสามแยกนะครับที่มีเซเว่นอยู่หน้าปากทางนะครับให้เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับวิ่งตามทางมาเรื่อยๆสักพักหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็จะเจอกับสมาคมเต็กก่าอยู่ด้านซ้ายมือเลยโค้งนี้มาเรื่อยๆนะครับ ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับฉลุยบุฟเฟ่60 บาท
อร่อยดี
มาตบกันต่อด้วยตัวกระเพาะปลานะครับเพื่อนๆน้ำใสๆหอมๆเลยนะครับและกระเพาะปลาเนี่ยชิ้นได้พอดีคำเลยนะครับเพื่อนๆหน่อไม้นะครับมีความหอมนะครับไม่เป็นเสี้ยนเลย
หวานหอมเลย
นุ่มอร่อย ประกอบ วัตถุดิบนะครับก็จะประกอบด้วยตัวเลือดไก่นะครับ เนื้อไก่ฉีก น่องไก่เล็ก กระเพาะปลาและไข่นกกระทานะครับกระเพาะปลาแท้ๆนะครับเพื่อนๆ จริงๆเอาหนังหมูมาใส่นี่ก็โคตรคุ้มเลยนะครับกับราคาแบบนี้นะครับเพื่อนๆแต่สำหรับทางร้านเขาก็ไม่ยอมเสียหน้านะครับเสียหน้าไม่ว่านะครับเสียชื่อไม่ได้นะครับทำของทั้งทีขายทั้งทีก็ต้องเอาของดีๆมาขายนะครับเพื่อนๆร้านที่ประกอบกิจการแบบนี้นะครับคนเยอะแน่นแน่นอนนะครับสำหรับร้านฉลุยบุฟเฟ่60 บาทคนเยอะแน่นตั้งแต่เปิดร้าน วันแรกเลยนะครับเพื่อนๆจนมาถึงปัจจุบันนี้คนเยอะตลอด ไม่จบครับเพื่อนๆไม่จบ มาต่อกันด้วยตัวเส้นเล็ก ผัดไข่ กับ มาม่าผัดขี้เมาสองเมนูนี้ก็อร่อยใช่ย่อยเลยนะครับ ผัดขี้เมาหอมๆกับเส้นเล็กหนึบๆหนับๆผัดไข่หอมๆมาเลยนะครับเพื่อนๆก็เรียบร้อยนะครับ มีแค่1จาน1ถ้วยใหญ่กับ1ถ้วยเล็กแต่เดินไม่รู้กี่รอบ กินจนโต๊ะข้างๆมองหน้าว่าเอาไปใส่ไว้ตรงไหน ที่จอดรถนะครับก็สะดวกสบายนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ ทั้งหน้าร้านทั้งข้างร้านกับราคาฉลุย บุฟเฟ่ อาหารนานาชนิด60 บาทเท่านั้นและสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อนเพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทางร้านฉลุยและเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆอ๋ออย่าลืมนะครับเพื่อนๆช่วยสละเวลาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน